ช่วงตะลอนตลาด คันไม้คันมือเหมือนจะได้อั่งเปายังไงก็ไม่รู้ตรุษจีนนี้แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปเช็คราคาสินค้ากันก่อนเผื่อใครจะจับจ่ายใช้สอยซื้อของไหว้กันในช่วงนี้นะคะมาดูราคาเนื้อสัตว์กันก่อนวันนี้ค่ะหมูเนื้อแดงปรับราคาขึ้นมาแล้วนะคะนี่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะสะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะจ๊ะทีนี้ไปดูราคาของผักกันต่อค่ะราคาของผักในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างกะหล่ำปลีเขียวหกบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพรานะคะสามสิบบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาค่ะสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมช่วงนี้อาจจะต้องอัปเดตกันวันต่อวันนิดนึงนะคะเพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้หลายๆคนก็ออกไปจับจ่ายใช้สอยเตรียมซื้อของไหว้เหมือนที่โคราชบอกเลยนะว่าช่วงนี้คึกคักมาก
สุดๆสุดๆไปเลยค่ะน้องใบตองไปดูบรรยากาศที่ตลาดแม่กิมเฮงในเขตเทศบาลนครราชสีมากันหน่อยใกล้ตรุษจีนแล้วค่ะประชาชนหลายๆคนก็รีบหลั่งไหลมาจับจ่ายซื้อของเซ่นไหว้กันคึกคักเลยค่ะวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะที่โคราชเขาจะมีการจัดงานฉลองเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่โดยเฉพาะที่บริเวณลานย่าโมและถนนจอมพลนี่แหละค่ะ
โอ
ก็เลย้มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเขาออกมาซื้อของเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานเอาไว้ก่อน
ครับโอ้ยนี่นี่นี่ดูโคม้ไฟแวบ
ปีนี้โอ ย
โคมดิสโก
สวยๆ
้
เออ
อยากได้มาติดไว้หน้าบ้านเลย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
แล้วเปิดเพลงด้วยนะ
ตืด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 
เพลงยังไง
ตืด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 
ตืดตืด
เขาไหว้เจ้า
เออใช้มาถูกงานมาไหว้เจ้ากันก็ต้องซื้อของให้ครบแล้วคุณดูของไหว้เจ้าแต่ละ
โอ้ยอันนี้
อุ้ยอุ้ยอันเนี้
อย่าง
ย
มันมีกิมมิคมีลูกเล่นอะไรแปลกๆใหม่ๆมา
เออ
โอ้เก๋ไก๋นะ
ยั่วยวนใจเราเหลือเกิน
ครับ
ค่ะ
เจ้าบอกว่าเอออัปเดตบ้างก็ได้นะซื้อของมาไหว้อะไรน่ะ
ดี
เอออุ้ยนี่คุณชอบอ่ะ
เออผมชอบผมชอบผมชอบ
เออคุณจะเอารุ่นไหนบอกเลยมีครบอ่ะ
อยากได้คุณอยากเปลี่ยนรถพอดี
เอาแบบเปิดประทุน
เออ
อย่าลืมเผาไปให้ล่ะ
เออ
ไม่ลืมเรื่องนั้นไม่ลืมหรอก
เอ
โอ้ย
ซื้อนาฬิกาไหมล่ะ
อเนี่ย
โอ้ยอย่าพึ่ง
อ c เซสซอรี่มีมากมายหลายอย่างซึ่งพ่อค้าแม่ค้าบอกของปีนี้ยังไม่ได้ปรับขึ้นราคานะราคายังคงเป็นราคาเดิมกับปีที่แล้ว
อ๋อเหรอ
พ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกว่าช่วงนี้ยังมีเวลานะเตรียมตัวซื้อของกันได้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะคุณ
เออ
วันที่หกค่ะ
วันที่หกยังมีเวลานะคะก่อนจะถึงวันที่เก้าวันที่สิบถูกไหมคะ
ครับ อืม
ดังนั้นรีบไปรีบไปซื้อเตรียมไว้ก่อนส่วนการจับจ่ายซื้อของไหว้ ประชาชนบอกว่าอุ้ยมากันเยอะพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าคึกคักกว่าปีที่แล้วแต่ก็อาจจะไม่หวือหวามาก
อ่า
ยังไงก็ตามคาดว่าช่วงตรุษจีนปีนี้น่าจะมีเงินสะพัดมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเริ่มจับจ่ายกันในช่วงวันที่
ครับ
ห้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์
เออ
คาดว่าในพื้นที่โคราชจะมีเงินมากกว่าพันล้านบาทแน่นอน
โอ้โหเป็นพันล้านเลยเหรอ
สะพัดมาก
เออคนเขาเยอะด้วย
โอ้ใช
นะคะแล้วก็เป็นเมืองใหญ่เมืองเศรษฐกิจด้วยนะเอาก็ดีแล้วเศรษฐกิจหมุนไปเงินทองหลั่งไหลมาเทมาเ
เอองานให่ญ่ด้วย ค่ะ
อื
จ้า
ป็นเรื่องดีเรื่องดีขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยจ้า
ม
เสียเสีย
เลื่อม เลื่อมใสเลื่อมใส